ไป เวลาตีห้าแล้วนะคะ ขึ้นคาร์ซีทกัน ไปเที่ยวกัน ชอบนั่งรถได้ใครวะเนี่ย หาชอบเที่ยวได้ใครวะเนี่ย อ่ะหยุดหยุด
เดี๋ยว มันแกะหลอดไฟเข้าไปแล้ว หน้าประตู
หลอดไฟอะไร
หลอดไฟโคมไฟอ่ะ
เอาแล้วแกะไปได้ยังไง
จะบอกมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โยกเองเลยเอาโยกเองเร็ว เอาเอออุ้ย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 เก่งว่ะ เอาโยกเลยโยกเร็วโยกเร็ว